สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ นิกกี้หาอะไรลูก อันนิกกี้เอ้ยหาอะไร เจออะไรลูกเจอหนูเหรอ เจอหนูแล้ว เจอหนูแล้ว น้องน้ำมนต์แม่อยู่บ้านหรือเปล่าลูก ไม่อยู่เหรอ อุ้ยตะครุบแล้วนะคะ เจออะไรเนาะเนาะเจอหนูแน่ๆเลยนะคะ <laughs> เอาให้ได้เลยนะนิกกี้ เอาให้ได้เลย เอาให้ได้เลย เอาให้ได้หนูตัวใหญ่ๆนะลูก จะได้แกงอ่อมใส่ผักชีลาว <laughs> อะไรลูก หม้อกระทะก็อยู่นี่นะ คว่ำอยู่นี่นะป้าล้างไว้อยู่ น้องน้ำมนต์เนี่ยอยู่ด้านหลังนี่ลูกอยู่ตะแคร่เนี่ย
เอาไปเอาอะไรบ้างเนี่ยน้ำตาล อะไรอีกน้ำปลา ชูรส อะไรอีก ชูรสไหม
เอาให้ได้ เอาให้ได้ตัวใหญ่ๆนะ เอาให้ได้นะ เอาให้ได้นะ ไม่ได้ห้ามขึ้นมานะ ห้ามเข้ามานั่น นิกกี้ นิกกี้เจออะไรนะคะ หนูหรือว่าอะไรนะคะ
เอารสดีด้วย
เนี่ยถ้วยจานอยู่ตรงนี้ลูก
นี่ที่ใส่น้ำตาล โย่ นี่น้ำตาลที่จะใส่ ประมาณนี้เลย
เอาลุยเลยเดี๋ยวหาดู
โอ้โห คงจะตัวใหญ่นะคะคุณ FC เอาควัดเลย ควัดเลย โอ้ นั่นแหละ จัดการเลย จัดการเลย โอ้ คุยใหญ่เลย เอาเร็วๆ เอาเร็วๆ เอาให้มันได้แล้วแรงเด้อ เอาตัวใหญ่ๆเลยเด้อ <laughs> โอ้ยน่า เอาคุยใหญ่เลย คุยใหญ่เลย อุ้ย เอาเร็วๆเร็วๆเร็วๆควัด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  ควัดเร็วๆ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 ให้ได้ให้ได้
ไอ้มน มาเดี๋ยวพี่บอกให้
โอ้โหคุยใหญ่เลยนะคะคุณ FC เดี๋ยวรอลุ้นนะคะว่าจะมีอะไรนะคะ
ก็ทำแยกไงทำแยกเป็นสองไง
โอ้ยต้องพี่ขนาดนั้นพี่ไม่เผ็ดแล้วดูน้ำตาลที่หินก็ปีเลย
ได้
จะเผ็ดได้
จะได้ไหมวันนี้น่ะ จะได้ไหมจ้องนานจังเลย คุยเร็วๆคุยเร็วๆขุดเร็วๆนิกกี้
เอาพอนะนี่
ขุดเร็วๆ ขุดเร็วๆขุดเร็วๆ
เชื่ออ้ายว่าจะได้ไม่เผ็ดแน่นอน
นี่นะคะ
กินได้ใช่ไหม
พรก็ขอบคุณนะคะ คุณ FC นิกกี้
เด็กกินแล้วยังจะถามอยู่เหรอ
จะได้ไหมวันนี้หนู
ออกแล้วนั่นน่ะ
นะพ่อพี่จะคนแล้วนะ
จะได้ไหมวันนี้น่ะ จะได้ไหมนิ่งนานจังเลย ควัดเลยเร็วๆ
พี่รู้ว่ามันจะเหมือนเดิมหรือเปล่านะ
ควัดเร็วๆควัดเร็วๆ เร็วๆเร็วๆไม่ต้องจ้องนาน
เอาเป็นแผ่นเลยมั้ง ลองซื้อกินได้ไหม
นี่นะคะ นิ่งนานจังเลยนิกกี้เนี่ย
เสร็จแล้วเหรอ
เดี๋ยวไปดูเด็กๆทำอะไรกินกัน นิกกี้จ้องนาน
สี่พริกเลยชิมสิ
น้ำปลาหวานเลยลูก
ต้องรู้ว่าตองถ้าตองนี้ได้ก็กินได้หมดแล้ว
โอ้ทำน้ำปลาหวานใช่ไหมคะเนี่ยโอ้โห
น้ำมนต์โชว์เลย
ไหน โอเค
กลิ่นหอม
เดี๋ยวมันจะตัดกับมะม่วงอยู่
หอมห่วยห่วยเลย
มันต้องเป๊ะมาก
ได้แล้ว
มันตัดกับมะม่วงอยู่
ได้แล้ว
ใครทำเนี่ย
นี่ไงเสื้อเหลืองๆเนี่ย
น้องน้ำมนต์เหรอ สูตรน้องน้ำมนต์เหรอครับ
ครับ
โอ้โห เก่งจังเลย
มันจะทำแล้วก็ไปเก็บของ แต่ก็เอาไปสิ
ไปกินไหน
กินนู่นเลย
ตอนเห็นน้ำจิ้มแล้วน้ำลายไหล
ไหนขอชิมหน่อยบอกให้ชิมหน่อย
น้ำลายไหลเลยคุณ FC โอ้โหมะม่วงนะคะนู่นมะม่วง
ชิมก่อน ฝีมือเด็กๆ
ฝากชิมไหมพี่โอสิ
ระวังมือนะลูกระวังมือนะ
ว่าอย่างเหมือนเดิมหรือเปล่าเด้อ
โอ้ยคิดที่แท้นี่นะ มึงวังนี่แหละเพื่อนไห้นะ
ก็พี่โอว่านิดเดียว
โอ้นิดก็นิดเด้อ
มันแค่ชิมครับมันแค่ชิม เขาคั่วน้อยไปมั้งพี่ว่าทำไมมันถึงไม่เหนียว
อืมอร่อยอยู่นะ
<laughs>
เจ้าเขาคั่วน้อยไปมันเลยไม่เหนื่อย
เจอข้าวคั่วแล้วก็
ให้กินชิ้นเดียวด้วยไม่เอาไปก็ได้
หอมห่วยๆเลยน้องน้ำมนต์ หอมมากเลย
หมด ผมว่าจะ
ไม่ธรรมดา
แล้วจะไปกินไหนล่ะเนี่ยลูก
นู่นไปกินอยู่นู่นนะ
ไปกินบนบ้านเลยเหรอ
ข้างล่างบ้าน
ระวังระวังนะปีนขึ้นปีนลงระวังนะลูก ยิ่งบันไดสูงๆอยู่ ไปแล้วนะคะ เห็นตะหลังไวๆ โอ้ยังคุยอีกเลย อันนี้กี้ยังคุยหาอีกนะคะยังไม่เจอ สงสัยจะเอาให้ได้นะคะวันนี้ หลุมลึกมากเลยนะคะคุณ FC เอาให้ได้นะวันนี้นะ ไม่ได้ไม่ต้องยอมแพ้นะลูก เอาให้ได้เอาตัวใหญ่ๆเลยหนูน่ะ เดี๋ยวป้าอรจะไปเก็บ ต้นผักชีมาแกงใส่ผักชีลาวมาแกงใส่ เอา อุ้ยอุ้ยอุ้ย อะไรขึ้นมาแล้วเมื่อตะกี้เนี่ย โอ้นิกกี้คุยใหญ่เลยนะคะ ไม่รู้ว่าเจอตัวอะไรคุณ FC ป้าอรก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลด้วยนะคะ นิกกี้เจออะไรเนาะ คุยใหญ่เลยนะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ปอนก็ลุ้นช่วยนิกกี้อยู่นะคะเนี่ย เอาใจช่วยเอา